ขึ้นมาว่าเหนื่อยแล้ว เหนื่อยตอนลงอีกครับผม กว่าจะหลบน้ำได้ไป ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หากินหาอยู่หากินตามบ้านนอก ก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับผม อันไหนพอปล่อยก็ปล่อยอันไหนพอ ไว้ไม่ได้ก็ ต้องเอาออกครับผม ว่าต้องการน้ำเนาะไปลงกันครับผม สวัสดีครับผม โอ้ยทำครบเสร็จเมื่อกี้เหนื่อย นู่นครบ <laughs> อันบักใหญ่เลยครับผมต้นมันเล็ก แล้วมันอยู่ยอดด้วย เมื่อวานหาเจอแล้วครับผมหาเจอตั้งแต่เมื่อวานแต่คราวนี้เหนื่อยเลยกลับบ้านก่อนไปนอนพักก่อนเหนื่อย วันนี้ก็เลยจะมาตีครับผมแต่ยังไม่เข้าไปดูหรอก ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับเมื่อวานก็มาหาดูตัวตามนี้เลยนี่ ดอกไอ้สีชมพูนี่ ไปไหนเลยเวลาจะถ่าย เมื่อวานก็มาหาดูตัวพวกนี้แหละนี่ นี่นี่อ้วนเต็งเป่งเลยครับผมน้ำหวานกับเต็มตัวแล้วนะ ใกล้จะไปแล้วหลายตัวเลยเลยครับนู่น เต็มเลยครับผม บินมาเนี่ย ดูตัวแล้วก็บินแวบไปก็เดินตามเลยครับผม ดูหลายตัวอยู่หรอกไม่ใช่ดูตัวเดียวไปไปดูกันครับยังเหลือหรือเปล่า ทำครบเสร็จเหนื่อยเมื่อกี้นี่ อันบักยาวเลย นู่นครับหนามพันเครือเลยครับ เครือหนามพันต้นเลย กิ่งเลยครับผมกิ่งเต้าแขน รังโตอยู่ครับผม แต่กิ่งเท่าแขนนะครับผม กว่าจะขึ้นถึง โอ้โหหนามเลยครับผมน้ำหนาม ก็เลยต้องทำครบใหญ่ครับผม ไป พักเหนื่อยเสร็จจะได้ขึ้นต่อเลยครับผม รังใหญ่อยู่ โอ้โหหนามยางมากเลยพี่น้องหายใจออกเลยนี่ <laughs> หนามไม่พันเนี่ย เกาะอย่างดีเลยครับหนามไม่พันเนี่ย เกาะดีเจ็บด้วย โอ้โหจะเอาหรือมาหรือไม่เอาก็ไม่รู้ แต่หัวน้ำป่องดีครับผมหัวน้ำใหญ่ดีครับผม น่าสนตรงนี้แหละ ไปลุยกันครับผม ก็ได้เจาะเข้ามาหน่อยนึงครับผมนี่ ทางทางเข้ามาแล้วใช้มีด ใช้มีดขอ ถางมาถึงลำต้นแล้วครับผมน้ำหนามเลยแหละ เหลืออีกทางขึ้น กิ่งผึ้งครับผม ต้องใช้เวลานานหน่อย ครบกันเลยต้องยาวครับผมไปขอเวลาถางทางขึ้นไปครับผม โอ้น้ำหนามเลยครับหนามพวกนี้ นี่ เหลืออีกกิ่งเล็กๆหนามอย่างดีเลยนี่ เครือเล็กๆของเขานี่ หนามทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ไปครับผม ถางทางขึ้น มาใกล้ถึงแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยโอ้โหกว่าจะเจาะขึ้นมาได้ดู โอ้ย น้ำหนาม <laughs> ไปดูกัน นะครับผมผึ้ง ก็เหลืออีกชุดใหญ่ครับผมหนามชุดใหญ่เลย เหลืออีกชุดใหญ่ โอ้ใส่หมวกม่วงก่อนครับผมผึ้งแตกแล้วผึ้งเจอควันแล้ว มาจะถึงหลังแล้วครับผมนะ มองเห็นหัวน้ำแล้วนู่น มองเห็นหัวน้ำแล้ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่ยังเจาะไม่ถึงครับผมยังเจาะไม่เสร็จ เดี๋ยวเจาะอีกสักครู่ครับผมสักครู่ใหญ่ๆเลยแหละ เดี๋ยวเจาะก่อนครับผม รู้เห็นหัวน้ำหรือเปล่า แล้วกิ่งเล็กด้วยครับผม น้ำยาวเลย หัวน้ำยาว น้ำหนาม ไม่กล้าโค้งไปเอา โอ้โห ต้องตัดเครือออกเพราะน้ำหนักครับผม ติดอะไรตรงนั้น โอ้โหถอยหล่นอันนึง เตรียมถอยมาว่าจะตก อู้หายอ่ะ หลังนี้ขอขอตัดหลังออกนะครับผมทอนน้ำหนักเพราะว่ากิ่งมัน เล็กเท่าแขน ขออนุญาตทอนน้ำหนักครับผม โอ้ดีจัง โอ้ เดี๋ยวเว้ย ต่อยแล้วครับผมต่อยแล้ว โอ้โห เอื้อม อีกนิดเอา พอไหวนะกิ่ง โอ้ ในที่สุดก็ทำภาระสำเร็จ เต็มดีครับผม น้ำเต็มเปี้ยเลย อันนี้ไม่ค่อยมีครับแต่ก็มีอยู่ มีไม่เยอะอู้ไหลไหลไหลทิ้ง ขึ้นมาว่าเหนื่อยแล้ว เหนื่อยตอนลงอีกครับผม กว่าจะหลบน้ำได้ไป ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หากินหาอยู่หากินตามบ้านนอกก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับผม อันไหนพอปล่อยก็ปล่อยอันไหนพอ ไว้ไม่ได้ก็ ต้องเอาออกครับผม ว่าต้องการน้ำเนาะไปลงกันครับผม ว่าเหนื่อย